สวัสดีครับ เมื่อวานเราก็ทำการลืมเล่นไปแบบงงๆนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก วันเดียวไม่แพ้นะครับ เพราะเราไม่ได้แข่งกับใครเนาะ โอเค วันนี้เรามี Builder Hut ว่าง 2 ตัว มีแลบว่าง แล้วก็ มี pet house ว่างนะครับ ดังนั้นต้องอัพค่อนข้างจะ หลายอย่างเลย เราจะเริ่มจากแลบก่อนเลย เพราะเราอัพได้นะครับ มี 15 ล้าน ก็จะอัพเป็นทางด้านของ Root Rider แล้วกันนะครับ เพิ่งได้มาก็อัพเลยแล้วกันนะ อ๋อ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ของเมื่อวาน น่าจะเพิ่มทางด้านของ น้ำยาใหม่นะครับ ใช่ไหม นี่ครับ จริงๆด้วยนะ เป็น iBox Spell ซึ่งเป็นน้ำยาที่ ใช้ปาใส่ทหารเรา จะทำให้ทหารของเรานั้น ไม่สามารถ ขยับตัวไปไหนได้เลย แล้วก็ทำให้ได้รับความเสียหายน้อยลงนะครับ ก็เป็นน้ำยาประเภทถ่วงเวลานะครับ คล้ายๆกับยาฟีด แต่ว่าเปลี่ยนจากฟีดป้อมมาเป็นฟีดทหารของเราเอง ถามว่าน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะครับ เอามาแบบใช้แทงได้เลยนะ และอัพไปเนี่ยไม่เพิ่ม ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาฟิกมาอยู่แล้ว แต่จะเพิ่มเป็น ความเสียหายที่ลดลงแทนนะ ซึ่งก็ไม่ได้เพิ่มมากขนาดนั้นนะครับ มันก็แบบลดเยอะอยู่แล้วอะ ก็คือแบบมันไม่เป็นอมตะไปเลยนะครับ แต่มันยังเป็นลด damage ผมคิดว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้มันแบบ นี่เกินไปนะครับ เขาเรียกว่ายังไง มันใช้ง่ายเกินไปนะครับ แบบส่ง น้ำยากระดูก สมมุตินะครับ ปาน้ำยากระดูก แล้วก็แช่แข็งกระดูก ก็คือแทงป้อมได้ทั้งหมดในระบอบนั้นนะครับ มันก็คงไม่อยากให้แบบ โกงถึงขนาดนั้นมั้งครับ มันก็เลยทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็เกือบ 100% อยู่ดีนะ รู้สึกว่าอัพเวลเต็มรู้สึกจะ 80% หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้นะครับ ไม่ได้ จำรายละเอียดได้ขนาดนั้นนะครับ จำแค่ว่าเวลาอัพแล้วมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มาปล้นจิกจิกจ่อยๆไปแบบนี้นะครับ วันนี้น่าจะอัพ Inferno หรือเปล่า ใช่ไหม ขอมาแอบดูก่อนว่าวันนี้จะอัพอะไรนะครับ ใช่ครับ เราจะอัพ Inferno นะ ก็ 10 ล้าน เรามีอยู่ 7.8 ล้านแล้ว ตอนนี้ก็หาอีกแค่ 2.2 ล้าน ก็จะอัพ Inferno ได้แล้วนะครับ แล้วก็ปล้นๆไปเนาะ เจ้า Debt Collector นี่ก็นะ ถ้ามันเดินเร็วมันจะดีมากเลยนะ แต่มันเดินช้าเหลือเกิน มาอีก1ล้านแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ถ้วยเราก็ลดลงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลงมาคริสตัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห ดีใจเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นโกแล้วนะ ถ้าถึงโกอาจจะง่ายขึ้นอีกนะครับ แล้วเราเจอบ้านร้างเยอะขึ้นตอนอยู่โกเนาะ เนี่ยคือมันมีปัญหาการตีกำแพงมากเลยอะ เพราะก่อนมันจะแบบ พังกำแพงหรือมันจะข้ามไปกำแพงได้ ถ้าผมจะใช้ยาจัมป์ กว่ามันจะเดินไปใช่ไหม เพราะมันเดินช้าด้วยนะ มันเป็นแบบประเภทกอบลินที่ไม่เดินเร็วอะ แปลกดีเหมือนกันนะครับ อีก 200,000 เราจะอัพได้แล้วนะสำหรับ Inferno Tower ของเรา ดังนั้นเราอาจจะไม่ต้องเน้นเงินแล้วนะครับ เน้นพวกน้ำม่วงกับน้ำมัน ในการใช้อัพเจ้า เพชรเฮาส์กับ ทหาร มันต้องเรียกว่าอะไรดีนะ ฮีโร่ ก่อนจะนึกออกนะครับ ใช้สมองใหญ่โตของผมนึกซะนานเลย ก็อัพไปครับผม Inferno กระบอกสุดท้ายอันที่3 แล้วเราก็จะมาเริ่มอัพทางด้านของ Spell Tower นะครับ เป็นป้อมที่ เรียกว่าป้อมได้ไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันนับเป็นป้อมแบบงงๆนะ โอเค เราจะอัพฮีโร่ตัวไหนกันดี ถ้าถูกๆก็ต้อง Royal Champion นะครับผม งั้นก็ต้องหากันอีก หรือผมจะอัพ Warden ดีนะครับ น้ำม่วงน่าจะหาได้เร็วกว่าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตรงนั้นมีน้ำมันให้เราซอยจุอยู่เราก็เอาเลยนะครับ ตรงนี้น้ำม่วงปลายทางอีกหน่อยนึง ซอยไป เอาแบบนิดๆหน่อยๆพอนะครับ ลดถ้วยไป เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไม่น่าเปลี่ยนเลยนะครับ น่าจะแบบ โยนแล้วก็ยอมแพ้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ มันก็ไม่ต่างกัน อยากเข้าไปเอาน้ำมันตรงนั้นมากเลยนะครับ น่าจะยาก เดี๋ยวดูว่าได้ไหม ไป ดูดิครับ กว่ามันจะแบบเข้าไปถึงอะมันตายเร็วมากเลยนะครับ โคตรยากเย็นในการจะปล้นด้วยตัวนี้เลยจริงๆนะ สำหรับ Debt Collector เนี่ย แม่ง ถ้ามันวิ่งเร็วนะ มันก็ยังจะดี แต่มันไม่วิ่งเร็วด้วยซ้ำอะ มันแบบ ต้วมเตี้ยมมันเดินอุ้ยอ้ายอะ แม่ง ไม่ enjoy เลยนะครับผมอย่างนี้ เออว่าเดี๋ยวจอมันจะมืดไหมนะครับ เพราะตอนนี้ผมแบบไม่ได้เปิดแสงจอนะ เพราะผมปิดไฟอยู่ ผมกำลังจะนอนนะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เล่นเลยต้องมาเล่นก่อน เป็นยังไง รักการเล่นเกมจริงๆนะครับ สำคัญกว่าการนอน <laughs> Prioritize แบบแท้จริงนะครับ น่าจะอัพได้แล้วนะสำหรับ Warden ก็อัพ ไม่ใช่ Warden Royal Champion แล้วเราก็จะมาดู Pet House กันนะครับ ผมอยากอัพ Phoenix ต่อ Phoenix ราคา 100,000 นะครับ ผมมี 7,000 เฮ้ย ไป เราเน้นเอาน้ำมันนะครับ จกมาดูดิ ผมส่งไปเยอะขนาดนั้นถังน้ำมันยังไม่แตกอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบขัดใจมากเลยนะ เวลาเห็นนั้นแบบ ความล้มเหลวของทหารโง่ๆง่อยๆแม่ น่ารำคาญจริง ได้ทีละ 15,000 ก็น่าจะต้อง 7 รอบนะครับผมเพลินๆไป โอ้อันนี้มันอยู่ข้างในดิ อ๋อถังอยู่ตรงนี้ น่าจะอาจจะได้อยู่นะ ลองดูครับ ผมส่งล้อมรอบแล้วกันนะ มันจะได้ไม่โดนป้อมสเปซตีมากเกินไปนะครับ มันจะได้แบบแบ่งๆกันไปโดนบ้างอะไรอย่างนี้ ดูดิครับ ผมส่งเยอะขนาดนี้ มันยังเกือบจะไม่ได้ โอ้ my god ผมละชอบจริงๆ ขอร้องเลยนะครับ อีเวนต์หน้าถ้าจะให้เป็นแบบสายฟาร์มเล่นอย่างนี้คือ ให้มันวิ่งเร็วก็ยังดีนะตัวเนี้ย มันเดินกระดอกกระแดกกระแดกไปให้เขาตีตาย ทำทำไมวะ ลืมอีกแล้วว่าเราต้องลดถ้วยไปในตัวด้วยนะครับ เพื่อความ efficiency ของเรา efficiency แปลว่าอะไร efficiency แปลว่าขุดเร็วนะครับ มาจาก Minecraft <laughs> เป็นยังไง สารู้นะครับ สารู้หรือสาหร่าย ไม่ทราบเลย อาจจะเป็นสาหร่าย ไม่ใช่สารู้ Oh my god do something man มาอีก 7,000 โอ้ ขอบ้านเยอะๆเลยได้ไหม แต่บางทีเราลดถ้วยลงไปเยอะๆนี่ก็อาจจะเจอบ้านที่ไม่ใช่แบบ บ้านที่โหดมากๆนะ มันก็จะเป็นบ้านแบบ กระลองกระลองแกงแกงอ่ะ แล้วพอเป็นบ้านกระลองกระลองแกงแกงแล้วที่ผลิตเขาก็เลเวลน้อยนะครับ ที่ผลิตเลเวลน้อยเราก็ปล้นได้น้อยไปด้วย แย่ชะมัดเชียว อ้าว มันอยู่ในนั้นหมดเลยเหรอ ที่เก็บ ผมก็เห็นที่ผลิตมันเต็มๆอยู่แต่ทำไมมีน้อยจัง เนี่ยอันนี้ก็ดูที่ผลิตว่าเต็มๆเหมือนกันนะ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็ยังได้น้อยอยู่ดี งงกับชีวิต แต่ชีวิตเราก็ยังต้องไปต่อนะ ไม่มีรูเลยว่ะ ผมยอมแพ้ โอ้ 1 ล้าน แต่น้ำมันมีแค่ 7,000 หมายความว่าอะไร ไม่เข้าใจนะครับ มันควรจะเป็น 10,000 หรือเปล่า น้ำมัน เห็นน้ำมันอยู่ในถังอีก โอ้ ลำบากจริงๆ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ขี้เกียจ รอเหลือเกิน โอ้ my god อยู่ข้างในอีกแล้ว ทำไม คือถ้ามีกำแพงผมก็แบบ ท้อเลยนะครับ แบบเจ้า Debt Collector แม่ง มีปัญหากับการเดินเหลือเกินนะ มันช้าแบบยังกับเต่า คือพอเป็นกอบบินแล้วมันแบบไม่วิ่งเร็วแล้วมันดูแปลกๆมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย แบบมันไม่ได้ feel อ่ะ มันไม่สังเคราะห์แสงอ่ะ ถังน้ำมันอยู่ตรงหน้า แต่มันอยู่ในถังไหม มันไม่อยู่นะ มันอยู่ตรงนั้นแน่นอน ผมต้องใช้สมองอันใหญ่โตของผม ได้แค่นี้เอาแค่นั้นนะครับ โอเค เรามารับตรงนี้นะ ผมคิดว่ามันอาจจะมีน้ำมันอยู่นะ ผมจะได้แบบไม่ต้องปล้นเยอะเกินไป อะไรที่เปลี่ยนเป็นเพชรได้ผมก็บอกไปหมดแล้วนะ ผมเปลี่ยนหมด ผมไม่สนใจ เพชรคือสิ่งที่ผมแคร์ reward โอ้โห แต่ละอย่าง บาร์บีคิวทำอะไรได้ กดไป <laughs> ไม่รู้ทำอะไรได้ กดไปเถอะ อ๋อ มันทำให้ฮีโร่เราเลเวลเยอะขึ้นนะครับ เป็นเลเวลตันนั่นเอง ถามว่าดีไหม ก็ดีนะครับ มันแย่ยังไง มันไม่แย่หรอก โอ้โห มันอยู่ในถัง ถามจริง มันอยู่ในถัง 9,000 อยู่ไหนเอ่ย ถังอยู่ไหน ถังอยู่ตรงนี้นะครับ ยิงไป ปิ้ว ได้มาเท่าไหร่ 4,000 <laughs> เอามาวางใกล้ๆกันอย่างนี้ครับ ไปจกรวดเดียวให้หมด โอ้ รอบนี้ได้อยู่ข้างนอกหมดเลยนะ สวยจัด 16,000 อีก 80,000 ครับ เราจะจบคลิปวิดีโอนี้ไปกันแล้ว มาดูกันว่านานขนาดไหนในการหา 80,000 ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อ ถ้วยเราก็ลดลงไปเรื่อยๆตามแผนของเรา รอบครอบไป โอ้โห โดนกำแพงแล้ว เสียเหลี่ยมกำแพงจริงๆ โอ้โห บ้านนี้เอาไว้ข้างในผมเลิกเลย <laughs> เขาเอาไว้ข้างในนี่ผมเลิกเลยนะครับ แบบ พอเลย พอแค่นี้ได้ไหม อย่าบอกนะว่าอยู่ข้างในอีกอะ แม่ง โอ้โห มันเริ่มยากแล้วครับน้ำมันเนี่ย มันไม่มีใครใจดีกับผมเลยหรอ ดูดิครับเขาเอาน้ำมันไว้ข้างในกันหมดแล้ว โอ้ย ยิงอะไรของเองวะ ตามผมบอดหมด แล้วทำไมฟีนิกซ์ถึงอัพแพงมากเลยนะครับ ตัวอื่นยังอัพถูกๆเลย อย่างนกฮูกนี่กว่ามันจะใช้หลักแสนนี่ก็เลเวลท้ายๆแล้วนะครับ อันนี้มันแบบแป๊บเดียวก็ใช้หลักแสนกันเลยทีเดียว เพิ่งเลเวล3หรือเปล่า แม่งเรียกร้องความสนใจจากผมจัดนะครับ สำหรับฟีนิกซ์ 120,000แล้ว โอ้แต่ทรัพยากรอื่นของเราก็แบบเพิ่มมาอย่างเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะค่อยอัพทีหลังนะสำหรับ Inferno Tower อัพกำแพงก่อนอะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่าด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคลิปวิดีโอหน้าจะได้ไม่ต้องมาปล้นเยอะแบบนี้ไง ปล้นแค่นิดเดียวก็พอไง เป็นการแบบลงทุนในอนาคต แต่เอาดีๆนะครับ แป๊บเดียวเราก็โดนปล้นกลับไปหมดแล้วนะ <laughs> เผลอไม่ได้ผมบอกให้ จกมาอีก ผมกดเร็วไปมันยังไม่แตก ไม่เป็นไร หรือว่าเป็น โอ้โห เขาเอากำแพงรอบๆครอบล้อมอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมัน 170,000ใช่ไหม หรือผมมองผิด ขอมองเพื่อความชัวร์นะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เยอะเกินไป เอา 110,000เอง โอ้ สายตาผมมีปัญหาครับ ดีนะเรามาสังเกตก่อน ไม่งั้นได้ปล้นกันแบบยันหว่าง โอเค บ๊ายบาย